เดี๋ยวเมื่อกี้พักแป๊บนะครับ มันมี มันมีนะครับมันมี
มันถามว่าปลาบูมีไหม มันมีที่ไหนอ่ะ
ใครจะเอาปลาดุกมาโชว์ให้
เออ
คุณตีอันนี้อะไรอ่ะ ด้านในเนี่ย
อ่าดู ปลาอะไร
อุ้ย
น่าเลี้ยงกลับบ้าน
ผักไง น้องเขาน่ารักนะครับ น้องเขาน่ารักดี อยากจะเอากลับบ้านไหมล่ะ นี่นะครับให้ทุกคนชม ครูครูตีเข้าสู่ทะเลน้ำลึกหรือยังอะครับ อีกกี่ปีอะครับ อันนี้คืออะไร ครูตีหลบไปหลบไปหลบไปบอม ว้าว ขออนุญาตถ่ายนะ นี่นะครับ
ไหนอะไม่มีเลย
เขาอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ต่อนะครับ ต่อ อ่านเองนะครับ อันนี้คืออะไรอะคุณตี
ไหน
อ๋อ เม่นเหรอ
เดี๋ยวเองต้องถ่ายให้เขาอีก
เฮ้ยเฮ้ยปลาปลาปลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาปลาเหี้ยอะไรหอย
แป๊บนะครับ ว้าว เฮ้ย เปิดโซนใหม่ เฮ้ย ไม่ใช่ ปลาอะไรก็ไม่รู้ ถ่ายไปเถอะ จะถ่ายได้ ผมถ่ายได้นะ เอ้ย อืมแบบนี้นะครับ น้องก็น่ารักไปเที่ยวด้วยเลย
น้องน่ารัก
จึงเหมอจึงเหมอมาหาแม่ลูกมาหาพ่อลูก จึงเหมอเอ้ยเราพูดเยอะเกินไปเนาะ เราเราชอบเราชอบนะ จึงเหมอ มันมันมันน่ากลัวเนสนึง เดี๋ยวเข้าสู่ทะเลลึกลงไปถ่ายกัน ไป ฮึฮึฮึ
สวยไหมสวยไหม
ผมถ่ายคลิปอยู่ครับ
อ๋อถ่ายคลิปอยู่เหรอเสียงพี่เอาไปเป็นไรไหม
อะไรนะครับ
นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้
มันคืออะไรครับพี่
อ่าเดี๋ยวพี่อ่านแป๊บนึงนะอ่าปลาไหลโมเล
ปลาไหลโมเล ปลาไหลโมเล ถ้าเราโดนไป
ใช่มีพิษ มีพิษ มีฟันฟันแหลมเนี่ยดูที่ฟัน
โหตัวใหญ่เข้ามาจากไหนอ่ะ
มีพิษแต่แต่พิษอ่อนๆ
โหอันนี้ปลาอะไรพี่
ปลานั้นไม่รู้ว่าแต่นะปลากระเบนที่มันนอนอยู่ที่พื้นอ่ะ
เราก็ทำอย่างนี้ย
ทำให้เราเข้าไปถ่ายข้างในไง ถ่ายข้างในได้
ผมเป็นผมมาเที่ยวเอง ผมเป็นนักเรียนนะ โอเคเรียบร้อย ลบนะครับ อันนี้ศูนย์พิพิธภัณฑ์มาได้นะครับ เสียสี่สิบบาทเอง ลบหน่อยลบหน่อย ที่จะถ่ายทะเลน้ำลึก ว้าว โหปลาโคตรใหญ่ ผมพูดผิดนะครับ เนี่ย